อาจารย์ครับผู้เล่นจริง,งทำไมควรสุดเดชไม่ได้ครับมันเกิดจากสันดานไงมันอยากจะทำสิ่งนั้นตามความพอใจของตัวเองไงเราทุกคนเนี่ยปรารถนาอยากจะทำตามความพอใจของการกระทำของตัวเองเวลามีใครมาพูดอะไรที่มันจริงอ่ะแล้วเรายังทำสิ่งนั้นอยู่สมมติมีคนบอกว่าเล่นไพ่มันผิด มันบาปนะมัตัวยลกนะอีกคนเล่นไร่ก,ก็จะบอกว่าไงมันเจ้าบาปอะไรกูก็นั่งเล่นอยู่ทุกวันเงินกูก็ได้ไปประจำกูเป็นเจ้ามือเองนั่งเก็บต๋งเนี่ยสบายจะตายรวยเงินทองเยอะแยะไหนบาปเพร<ๆ>าะอะไรมันหาข้ออ้างในการที่ทําให้ตัวเองเนี่ยชอบทําในการเล่นสิ่งนี้ต่อไปเพราะสุดท้ายแล้วเวลาใครพูดความจริงมันจึงไม่ยอมรับเพราะอะไรมันขัดแย้งกับผลประโยชน์ของตัวเองเหมือนอาจารย์พูดเรื่องร่างทรงหมอดูสะดาข้อต่อชะตาเดชาวิชาด้ายศาสตร์ ว่าการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบรรดาลพอเวลาพูดเรื่องนี้ปุ๊บก็เป็นไงออกปันดิ้นกันทั้งประเทศชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตายเพราะอะไรมันยอมรับความจริงไม่ได้ทําไมถึงยอมรับความจริงไม่ได้เพราะมันทําสิ่งเหล่านั้นอยู่ไงมันเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านั้นอยู่มันหาผลประโยชน์หรือแสวงหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นอยู่จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทาอะไรทําให้เขายอมรับความจริงในเรื่องนั้นไม่ได้คนที่ยอมรับความจริงเรื่องนั้นได้มีอยู่สองกรณีหนึ่งทาอยู่ แต่เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่กรอบด้วยประโยชน์ความก้าวต่อมาผลนิพานจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทําให้เขาเนี่ยสามารถเดินออกจากความเห็นผิดนั้นได้เพราะมองเห็นโทษจากความไม่จริงกับกรณีที่สองคือเขาไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเขาจึงฟังแล้วมีเหตุผลเขาจึงดอกเดินออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ทันทีเดี๋ยวนี้ตอนนี้เพราะเขาพิจารณาทุกอย่างในชีวิตเขาอย่างมีหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุหลักผลอยู่แล้ว ดังนั้นมันจะมีสองกรณีในการที่เขาจะ,จะเดินออกจากความเห็นผิดหน้าที่พวกเราทุกคนคือเดินออกจากความเห็นผิดเราเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดในปัจจุบันเพื่อเราจะได้อะไรมีสติสัพพัญญะใช้ชีวิตอย่างตั้งอยู่บนความไม่ประมาททุกวันนี้พวกเราใช้ชีวิตอย่างตั้งอยู่บนความประมาทพวกเราจึงไม่ยอมรับความจริงไม่ยอมรับความจริงว่าสามีภรรยาของเราเนี่ยกำลังนอก,จกใจเ,เราไม่ยอมรับความจริงเราไม่ยอมรับความจริงว่าลูกเราเนี่ยกำลังทําให้เราผิดหวงังเราไม่ยอมรับความจริงว่าลูกเราไม่เก่งพอ เราไม่ยอมรับความจริงว่าลูกเราไม่ดีพอเราไม่ยอมรับความจริงว่าลูกเราเป็นคนเลวลูกฉันดีลูกฉันดีเราจะพูดอย่างนี้ตลอดเวลาลูกฉันเป็นคนดีแต่สุดท้ายลูกดีไหมถ้าดีลูกจะติดคุกไหมถ้าดีลูกจะโดนจับไหมเห็นไหมแต่ลูกฉันเป็นคนดีเสมอเพราะอะไรลูกฉันเนี่ยเรียกว่าอะไรไม่ยอมรับตามความเป็นจริงผัวฉันดีนอกใจยเขาไม่มีหลักฐานประจักษ์ฉั้นไม่เชื่อผัวฉันดีเสมอเห็นไหมเพราะอะไรผัวฉัน จะน่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของชั้นของอันนั้นดีเสมอรถชั้นต้องดีกว่ารถคนอื่นบ้านชั้นต้องดีกว่าบ้านคนอื่นผัวชั้นเมียชั้นต้องดีกว่าของคนอื่นสังเกตตัวเองไหมเวลาคนมีรถลองสังเกตตัวเองเวลาเดินจากรถเนี่ยมันจะมีอีกโก้เล็กๆสมมุติเราไปเดินเนี่ยสมมุติเราขับรถเบนซ์กันนะขับรถเบนซ์ล้วไปเจอวีออสขับข้างๆนะเราจะชูคอมากเลยจะพยายามกดปุ่มปิ๊บ,ป,บปิ๊บ,ป,บปิ๊บปับ๊บ ให้รถข้างๆมันมองเห็นรถเราอ่ะว่าเราเนี่ยขับรถเบนซ์พยายามจะเดินให้คนเห็นเดินหมุนรอบรถดูล้อด,ดูอะไรทั้งที่มึงก็เพิ่งออกจากปั๊มมาเมื่อกี้นี้บางคนเพิ่งตรวจสภาพรถมาเมื่อกี้นี้แต่เวลามีคนยืนอยู่ยังก็ต้องพยายามสำรวจตรวจตารถตัวนี้หนึ่งเพื่ออะไรเป็นการแสดงอัตราตัวต,วตวนเป็นการแสดงอีโก้ของตัวเองโทรศพัพท์เครื่องใหม่ซื้อมามึงใส่โทรศพัพท์ในกระเป๋าไม่ได้มึงต้องวางไว้ข้างๆให้คนเห็นเพื่ออะไรเพื่อโชว์ว่าฉันซื้อ iPhone รุ่นใหม่มา พอเวลาโทรศัพท์อะไรเปิดตัวใหม่สังเกตไอโฟนนั้นทุกคนจะโชว์โทรศัพท์เองหมดมันจะพยายามไม่ยัดเข้าไปในกระเป๋าเพราะอะไรมันกาลังโอ้อวนอัตราตัวตนกระเป๋าเหมือนกันแบรนด์เนมอย่างดีซื้อมาใหม่จะต้องอวดจะต้องโชว์เพราะอะไรมันโชว์ความเป็นอัตราตัวตนของตัวเองเนี่ยคือความหิวกระหายในการอยากโชว์อยากแสดงอยากแสดงอะไรอยากแสดงความมีความเป็นความอัตราตัวตนเป็นกิเลสตหามานัทิฐิว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเขามันพยายามจะอวดจะได้คําถามเมื่อกี้เรื่องอะไรนะ ผมก็รังไปได้หมเลยทำไมคนเราพูดเล่นจริงทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับคะเออเนี่ยปัญหาที่เราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงเพราะเรื่องแบบนี้แหละเรื่องที่เราไม่ยอมรับเพราะเราคิดว่าของของเราต้องดีกว่าของคนอื่นเขาเห็นไหมแม้บางทีมันไม่ดีนะแต่เราก็จะปรุงแต่งให้ดีกว่าเสมอเราเคยเป็นไหมเวลาไปเที่ยวอ่ะเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะเวลาไปเที่ยวมาแล้วเช้าวันรุ่ขึ้นต้องไปทางานอ่ะ เมากระชอนกระจายวันนั้นไม่ทํางานอะ่ะมัวแต่เมาโอ้อวดตัวเองว่าไปเที่ยวอะไรมาหรือบางคนเนี่ยเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเราเคยไปเที่ยวเมือว่าปีมะโวอ่ะไปเที่ยวมานานมากแล้วแต่วันนี้คนนี้พูดโอ้ยตรงนั้นฉันไปมาแล้วโอ้ยตรงนี้ฉันไปมาแล้วเห็นไหมมันจะต้องเอาตัวเองไปโอ้อวดให้เหนือคนอื่นเสมอว่าฉันก็เคยไปมาแต่ความเป็นจริงอาจจะไม่ได้ไปทุกที่แบบนั้นอะ่ะอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาแต่เป็นงานโกหกตอแหลใส่ใส่เข้าไปเพื่ออะไรให้มันดูว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่ากับการเดินทางนั้นกับการไปเที่ยวเล่นที่นั่น เนี่ยมันเลยไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราจริงแค่ไหนมีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเหมือนที่พวกเซลล์ก็เหมือนกันเนี่ยตัวดีเหมือนกันบางทีเนี่ยทำเกินเลยพูดเกินเลยกว่าความสามารถของสินค้าที่เองขายได้ก็อะไรโอ้โอวดสินค้าซะโอ้โหใหญ่โตอลังการแต่ความเป็นจริงทำได้ไหมทำไม่ได้สุดท้ายสินค้านั้นเอาไปใช้ที่บ้านลูกค้าลูกค้าทําไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเขาว่ากลับมาด่าเรามั้ยกลับมาด่าว,ว่าสินค้าเราไม่ดีจังยีที่พูด เห็นไหมการที no <c oughs> ่ไปโกหกตอแหลเกินกว่าความเป็นจริงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันได้แค่นี้เพราะอยากได้อะไรอยากได้เงินทองอยากได้โบนัสอยากได้ยอดขายอยากได้คอมมิชชั่นจนลืมไปว่าเรากําลังพูดเกินกว่าความเป็นจริงเนี่ยการไม่ยอมรับตามความเป็นจริงเพราะนั้นการที่เรายอมรับตามความเป็นจริงย่อมไม่นําความทุกข์ร้อนมาสู่ชีวิตเราแต่ใครยอมรับตามยอมรับตามความเป็นจริงได้คนนั้นย่อมมีความสุขนํามาสู่ชีวิตเรา พราะนั้นให้พวกเราทุกคนยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้อย่าไปฝืนกับความเป็นจริงอย่าไปฝืนกับหลักสักจจะความจริงของโลกอย่าไปฝืนกับหลักสัจจะความจริงที่ทุกอย่างเนี่ยมันเดินสู่ความเสื่อมสลายแต่ทำลายไปเป็นธรรมดาถ้าเรายอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริงได้เดินไปทุกอย่างตามความเป็นจริงได้ด้วยกยายกรรมวิีกรรมมโนกครสุจริตไอ้ตัวนั้นแหละจะเป็นผลย้อนกลับมาหาเราในทางที่ทําให้ตัวเราเองมีความสุขในปัจจุบันได้อย่างแน่นอน